สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูพรรธน์ชนันท์ บุญทองใหม่นะคะ หรือว่าครูวัน อยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เรามาเรียนเรื่องการนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ นักเรียนรู้หรือไม่ว่าการนับช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์ มีความสัมพันธ์ กับเวลา เวลาจึงมีความสัมพันธ์กับการศึกษาประวัติศาสตร์ เพราะจะทำให้เรารู้ว่า เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นหลัง นอกจากการนับช่วงเวลาเป็นพุทธศักราชและคริสตศักราชแล้ว การนับช่วงเวลาที่ยาวนานยังมีการกำหนดช่วงเวลา ออกเป็น 10 ปี เรียกว่าทศวรรษ 100 ปี เรียกว่าศตวรรษ 1,000 ปี เรียกว่าสหัสวรรษ ต่อไป เรามาดูความหมายและช่วงเวลาของทศวรรษ ทศวรรษหมายถึงช่วงเวลา 10 ปี การนับทศวรรษมักจะใช้กับปีคริสตศักราชเป็นหลัก นักเรียนรู้หรือไม่ว่า การนับทศวรรษเริ่มต้นนับอย่างไร การนับทศวรรษเริ่มนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข 0 เป็นปีแรกของทศวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลข 9 เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ทศวรรษที่ 2010 เริ่มนับตั้งแต่ 2010 จนถึง 2019 ดังนั้นทศวรรษที่ 2010 จึงเป็นช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช 2010 จนถึงคริสตศักราช 2019 แต่ปัจจุบันนิยมใช้กับพุทธศักราช ดังนั้น พุทธศักราชที่ 2560 เราจะนับไปถึง 2569 ทศวรรษที่ 60 จึงเป็นช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช 2560 ไปจนถึง 2569 เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการนับทศวรรษ ต่อไปเรามาดูความหมายและช่วงเวลาของศตวรรษ ศตวรรษหมายถึงช่วงเวลา 100 ปี การนับศตวรรษ จะมีข้อแตกต่างจากการนับทศวรรษ การนับศตวรรษเริ่มนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข 1 เป็นปีแรกของศตวรรษ แล้วนับต่อไปสิ้นสุดที่เลข 100 พุทธศตวรรษ นับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว 1 ปี ไปจนถึงปีที่ 100 เป็นพุทธศตวรรษที่ 1 ดังนั้น พุทธศตวรรษที่ 1 หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่ พุทธศักราชที่ 1 ถึงพุทธศักราชที่ 100 พุทธศตวรรษที่ 25 หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่ พุทธศักราช 2401 ถึงพุทธศักราช 2500 ถ้าปัจจุบัน เราอยู่ในพุทธศักราช 2563 นักเรียนคิดว่าเราอยู่ในพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่คะ เราอยู่ในพุทธศตวรรษที่ 26 หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่ 2501 ถึง 2600 ต่อไปเรามาดู คริสตศตวรรษ นับปีที่พระเยซูประสูติเป็นปีที่ 1 ไปจนถึงปีที่ 100 เป็นคริสตศตวรรษที่ 1 ดังนั้น คริสตศตวรรษที่ 1 หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราชที่ 1 ถึงคริสตศักราชที่ 100 ถ้าปัจจุบันเราอยู่ในคริสตศตวรรษที่ 21 นั่นหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช 2001 ถึงคริสตศักราชที่ 2100 ต่อไปเรามาดูความหมายและช่วงเวลาของสหัสวรรษ สหัสวรรษหมายถึงช่วงเวลา 1,000 ปี การนับสหัสวรรษเริ่มนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข 1 เป็นปีแรกของสหัสวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่ 1,000 การนับสหัสวรรษของพุทธศักราชหรือพุทธสหัสวรรษ นับปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว1ปี เป็นปีที่ 1 ไปจนถึงปีที่ 1,000 เป็นสหัสวรรษที่ 1 ของพุทธศักราช ดังนั้นสหัสวรรษที่ 1 ของพุทธศักราช เริ่มนับตั้งแต่พุทธศักราชที่ 1 ไปจนถึงพุทธศักราชที่ 1,000 แล้วถ้าเป็นสหัสวรรษที่ 2 ล่ะคะ เราจะเริ่มนับอย่างไร สหัสวรรษที่ 2 ของพุทธศักราช หมายถึงช่วงเวลาพุทธศักราช 1001 ถึงพุทธศักราชที่ 2000 ต่อไปเรามาดูสหัสวรรษของคริสตศักราช นับจากปีที่พระเยซูประสูติเป็นปีที่ 1 ไปจนถึงปีที่ 1000 เป็นสหัสวรรษที่ 1 ของคริสตศักราช ดังนั้นสหัสวรรษที่ 1 ของคริสตศักราช นับตั้งแต่คริสตศักราชที่ 1 ไปจนถึงคริสตศักราชที่ 1000 ถ้าเป็นสหัสวรรษที่ 2 ของคริสตศักราช ก็หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราชที่ 1001 ไปจนถึงคริสตศักราชที่ 2000 เป็นยังไงกันบ้างคะ การนับช่วงเวลา แบบทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ต่อไปเรามาดู การใช้ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ เพื่อทำความเข้าใจช่วงเวลาในเอกสาร ดังตัวอย่าง จากหนังสือ หนังสือการขุดค้นทางโบราณคดีในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยของกรมศิลปากรระบุว่าวัดศรีสวายสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 18 เช่นเดียวกับศาลตาผาแดงและโบราณสถานที่วัดพระพายหลวง จากตัวอักษรสีแดงพุทธศตวรรษที่ 18 หมายถึงช่วงเวลาใดคะ พุทธศตวรรษที่ 18 หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช 1701 ถึง 1800 ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างจากประกาศ องค์กรสหประชาชาติประกาศให้ทศวรรษที่ 2010 เป็นทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน องค์กรสหประชาชาติเรียกร้องให้ประเทศสมาชิกให้ความสำคัญ และผลักดันเรื่องความปลอดภัยทางถนน โดยกำหนดเป้าหมายลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนลง50%ทศวรรษที่ 2010 คือช่วงเวลาใดคะ ทศวรรษที่ 2010 หมายถึงช่วงเวลาระหว่างคริสตศักราช 2010 ถึง 2019 ต่อไปเราลองมาทำแบบทดสอบกันดูนะคะ ข้อที่ 1 ถ้าปัจจุบันเป็นคริสตศักราช 2010 อีก 3 ทศวรรษจะตรงกับคริสตศักราชใดคะ ตอบกันถูกไหมคะ ตรงกับคริสตศักราช 2040 ต่อไปข้อที่ 2 พุทธศักราช 2553 เท่ากับพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่คะ พุทธศตวรรษคือ 100 ปีนะคะ ตรงกับพุทธศตวรรษที่ 26 ต่อไปข้อที่ 3 คริสตศักราช 1981 เท่ากับคริสตศตวรรษที่ 20 ข้อที่ 4 พุทธศักราช 2599 เท่ากับศตวรรษที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 5 คริสตศักราช 1999 เท่ากับศตวรรษที่เท่าไหร่คะ ที่ 2 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกกันหรือเปล่า คุณครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ